จะรู้ได้ยังไงว่าอาการที่เป็นอยู่คืออาการวัยทอง อย่างแรกเลยค่ะดูตามเกณฑ์อายุ โดยผู้หญิงมักจะเริ่มที่ สี่สิบ ปี และผู้ชายมักจะเริ่มที่ ห้าสิบ ปีขึ้นไปค่ะ อย่างที่สองคือดูเรื่องของประจำเดือน ประจำเดือนจะเริ่มมาผิดปกติ อาจจะมาเยอะหรือมาน้อยลงก็ได้ค่ะ อย่างที่สามมีอาการบางอย่าง อย่างเช่น นอนไม่หลับ ร้อนวูบวาบ มีภาวะช่องคลอดแห้งหรือความต้องการทางเพศลดลง เพื่อแก้อาการเหล่านี้ขอแนะนำผลิตภัณฑ์ดีโตเจนสำหรับคุณผู้หญิง และบูทาเจนสำหรับคุณผู้ชาย ที่เป็นออร์แกนิก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผ่านการรับรองจากอย.ไม่กระตุ้นให้เกิดโรคมะเร็งค่ะ ไปดูรีวิวจากผู้ทานจริงกันเลยค่ะ
นอนหลับดีขึ้นไม่เวียนหัวแล้วก็เหงื่อที่ออกตามตามใบหน้าค่ะไม่มี
ผิวแห้ง ก็ดีขึ้นชุ่มชื้นขึ้นอาการมึนศีรษะก็ดีขึ้น
ร้อนวูบวูบวาบวาบที่เคยเป็นหลังทานไปสองสัปดาห์ก็ไม่เป็น
นอนหลับสบายและที่สำคัญนะ ช่องคลอดไม่แห้ง
กินกลูตาเยนไปเจ็ดแปดวันเนี่ยรู้สึกว่าอาการร้อนวูบวาบหายไปตั้งแต่วันแรกเลยนะครับ
ช่องคลอดนะคะชุ่มชื้นขึ้นมากๆเลยนะคะแล้วก็มีน้ำหล่อลื่นขึ้นนะคะรู้สึกได้เลยว่าสิวนะคะลดลงนะคะ
สนใจสั่งซื้อหรือปรึกษาเพิ่มเติมโทร ศูนย์ แปด หก สาม สี่ ห้า แปด หก สอง เก้า หรือแอดไลน์ด้านล่างนี้เลยเลยนะคะ